ผมไม่ได้ต้องการให้คุณชมผมเป็นระฆังยิ่งตีผมยิ่งชอบแต่เมื่อกระแสจุดติดเมื่อไหร่แล้วก็ไอ้กัญชาเนี่ยผมก็ต้องบอกว่ามันต้องออกระเบียบออกกฎให้ชัดเจนเพราะทุกวันนี้มันมีช่องว่างอยู่พอผมพูดปุ๊บมันก็มาหาผมมาหาเรื่องผมแต่ผมไม่กลัวอยากจะตรวจอะไรตรวจไปเลยอยากจะปิดไหม ปิดได้เลยนะ รับประกันสั้นๆง่ายๆว่าถ้าคนไหนชอบกัญชาก็เลือกพรรคภูมิใจไทยคนไหนเห็นโทษของกัญชาก็ไม่ต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยผมผิดอะไรผมจะรณรงค์อย่างนี้ นะแล้วผมรับประกันได้ว่าในกรุงเทพเนี่ยพรรคภูมิใจไทยตก คะแนนไม่เกินหมื่น
โอ้แต่คุณอนุทินเขาก็เดินสายแบบหาเสียงแบบทุกวันทุกวันเจาะไปชุมชนอะไรนู่นนี่นั่น
ทำไมไม่ไปชวนไม่ทำไมไม่ไปชวนเนวินมาหาด้วยล่ะ
อืมอืมอืม
เออ เฮ้ยเนวินบอกบทให้อยู่นี่ ชวนเนวินมาด้วยดิ
บุหรี่มีคำเตือนยาเส้นมีคำเตือน
นี่ไง นี่ไงนี่ไงเนี่ยบุหรี่ หนึ่งในสองของคนที่ไม่เลิกสูบเนี่ย นี่ไง เป็นวัณโรคเนี่ย เนี่ยยาเส้นทำไมมีเตือนหมดอ่ะแล้วทำไมกัญชาไม่มีเตือนผมอยากรู้ ทำไมกระทรวงสาธารณสุขทำอะไรอยู่ ถึงไม่มีคำเตือนแบบนี้ในกัญชา ทำไมไม่มีบังคับกฎนี้ นี่ไง นี่สิ่งที่ผมพูด กัญชา ไล่นี่มีประโยชน์ป่ะ และกัญชาเป็นไงมันมีแต่ประโยชน์ใช่ไหมไม่มีโทษ เหรอ ผมเพิ่งรู้เลยเนี่ย ผมอายุหกสิบกว่าแล้วเนี่ย อะ เห็นไหมคุณเห็นอะไรที่ผมพูดบ้างไหม คุณเข้าใจไหม ว่านี่คือสิ่งที่ผมต้องการสื่อ แล้วผมถามว่าผมผิดอะไรกับการสื่อแบบนี้คุณถึงต้องมาตีต้องโอ้รีบมาตรวจผมปะโถเอ้ย ผมไม่กลัวหรอกระวังให้ดีแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปกระทรวงสาธารณสุข อืม
ไปไปแน่เนาะคุณชูวิทย์เนาะเพราะคุณอนุทินบอกว่าเดินให้เดินมาเลย
เอาไปแน่สิ ผมไปพร้อมกับเด็กอายุสิบห้า สิบหกที่เขาไม่เห็นด้วย แล้วผมจะให้เขาไปตัดผมไม่ตัดหรอกผมแก่แล้ว
กังวลว่าจะเป็นเรื่องอีกไหมฮะหมายถึงว่าถ้าไปตัดกัญชาหน้ากระทรวงเขาก็จะมองว่าเป็นการเอ่อทำลายทรัพย์สินราชการหรือเปล่าอาจจะมีการหาเรื่องกันต่ออะไรเงี้ย
เอา กัญชาของ ก็เขาขายกันไม่ใช่เหรอเขาขายกันทั่วไปไม่ใช่เหรอ หกต้นไง ทำไม กังวลเรื่องอะไรเนี่ยไม่ต้องกังวล คุณไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเพราะว่ามันมั่ว มันมั่ว มันมั่วเกินกว่าที่จะไปกังวลแล้ว นั่นคือสิ่งที่ผมกำลังสื่อสารให้พวกคุณเข้าใจดังนั้นกรุณาสื่อสารไปให้ประชาชนคนไทยทั่วประเทศเข้าใจว่าสิ่งที่ผมสื่อสารคือโทษของกัญชา ประโยชน์มันมีแน่แต่ถามว่าคุณได้ออกกฎระเบียบอะไรมาควบคุม เพราะแม้แต่บุหรี่ยาเส้นในมือผมคุณยังมีระเบียบแล้วทำไมกัญชาถึงไม่มีระเบียบ เพราะกฎกระทรวงที่คุณมีนั้นคุณมีเจ้าหน้าที่กระทรวงไปตรวจสักกี่ที่ แต่ทันทีที่ผมพูดคุณก็มาตรวจของผม ซึ่งผมไม่ได้ว่าอะไรเลยครับคุณอยากจะตรวจตรวจไปเลยแต่ ทำไมคุณไม่ไปตรวจที่อื่นและทำไมคุณถึงมาตรวจของผม ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากที่ผมพูดผมอยากรู้แค่นั้นแหละครับ ว่าคุณจะกลั่นแกล้งผมใช่ไหมครับ โอ้โถ ผิดคนแล้วครับผมไม่กลัวหรอก
คุณคุณชูวิทย์คะขออนุญาตถามอีกเรื่องคุณคุณอนุทินบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณชูวิทย์เคยจะไปขอพื้นที่กทมกับกับเขาแต่
ขอ มันน่ะจะเอาเงินห้าสิบล้านให้ผมเพื่อที่จะให้ผมช่วยกทมแล้วผมไม่เอา
มันก็ไม่ให้ อ่า
เออผมบอกเฮ้ยเงินไม่ใช่ความหมายหนูไอ้เหี้ย
ขอขอเงินกันอย่างนี้เลย
โอ้ทำไมอ่ะมันซื้อไปทั่วแหละถามว่าภาคใต้มันซื้อหรือเปล่าแล้วงูเห่าคนไหนอยู่ที่พรรคมันมากที่สุด เงินมันเยอะไง เออแล้วทำไมมันต้องอยู่คมนาคมทุกยุคทุกสมัยนะก็เพราะมันอยากคุมรถไฟไงเพราะรถไฟแม่งคุมเขากระโดง อ่า ทำไม อ่ะ มันคิดเหรอว่าเงินมันใช้ซื้อคนกรุงเทพได้คิดผิด คิดผิด อยากจะให้แฉใช่ไหมแฉได้ผมไม่มีคะแนน
จะมีจะมีเป็นซีรีส์เหมือนเหมือนมาเหมือนมาเก้าแปดแปดแปดเหมือนพนันออนไลน์อะไรอย่างนี้ไหมคะกับกับภูมิใจไทยเนี่ย
โอ้ผมมาแน่นอนตอนเลือกตั้งอ่ะเดี๋ยวคุณดูผมแล้วกันมาพร้อมโต๊ะแดง อยู่ที่ไหนผมก็จะถล่มมันที่นั่น ผมจะไปลงบุรีรัมย์เลย ดูที่ว่าเป็นอะไรผมกลัวที่ไหนผมไม่กลัวเพราะผมคือขบวนการชน ชน ไม่ไม่ไม่ผมอยากรู้นามสกุลชิดชอบอะ ที่มันไปอยู่ในอย.อะ ไปอยู่ได้ไง มีความรู้ความสามารถอะไรถึงจะไปอยู่คณะกรรมการ อาหารและยา นามสกุลชิดชอบ และไปอยู่ทำไม เพราะวางแผน วางแผนในเรื่องกัญชา
เมื่อยเลย
นะ ใช่ไหม ใครนามสกุลชิดชอบใช่ชื่อเพิ่มพูนชิดชอบ ใช่ป่ะ แล้วใครเนี่ยมันไปปลูกกัญชาเป็นแสนแสนไร่ ที่บุรีรัมย์ และใครเนี่ยที่เอา กัญชาสายบุรีรัมย์เนี่ยขายและใครห้ามเข้า พันธุ์อื่นห้ามเข้าบุรีรัมย์
ระวังระวังอย่าเหยียบขึ้น
ผมอยากรู้ ทำไมคุณต้องบอกผมดิ ทำไม
จะหักแล้วนะจะหักแล้วนะ ไม่ใช่เป็นไม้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 
เขาทำมาตรวจอะไรบ้างคะคุณชูวิทย์
ไม่เห็นตัวอะไรเลย
แค่เข้ามา
มันเข้ามาขู่ผมมันคิดว่าขู่ผมได้
เขาพูดยังไงบ้างคะ
แล้วจะมาตรวจตามระเบียบนั่นนั่นนี่นั่นไม่มีอะไรใช่ป่ะ
มารถของกระทรวงเลยเหรอ
นั่นรถของกระทรวงเลยเนี่ยใครก็เห็นน่ะ อ่ะรถของกระทรวงไงพอผมพูดปุ๊บก็มาทันทีเลยอ่ะเห็นไหมคุณเห็นหรือยัง เห็นสิ่งที่พิสูจน์ได้หรือยังพอผมพูดปุ๊บมาทันทีแต่มันไม่เคยมาก่อนเลยก่อนหน้านี้นี่เปิดกี่เดือนแล้ววะ ที่นี่เปิดกี่เดือนแล้วเนี่ย
เปิดตั้งแต่เดือนตุลา
อ่ะ
เปิดตั้งแต่เดือน
ร้านนี่ของผมป่ะ เห็นไหม เห็นไหม
เอาสัญญาเช่ามาดูไหม
เออ